สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa 634 Tarot นะคะสำหรับวันนี้ก็กลับมาเป็นปกติแล้วเนาะแม่หมอกระต่ายก็กลับมาถึงบ้านถึงที่พักแล้วนะคะ ก็มาอ่านไพ่ให้ทุกคนเหมือนเดิมนะวันนี้จะใช้ไพ่ชุดนี้นะคะ เป็นไพ่คลาสสิกมากๆที่แม่หมอกระต่ายเนี่ยซื้อเป็นชุดแรกเลยที่ ดูดวง <laughs> ไพ่ชุดนี้เป็นชุดแรกแล้วก็ผ่านมา33 ปีได้แล้วไหม3 ปีแล้วนะคะ ที่เอามาใช้ในการอ่านนะคะ ตั้งแต่ฝึกอ่านจนตอนนี้ก็ยังฝึกอยู่นั่นแหละ แต่เป็นการฝึกที่เป็นคนละรูปแบบ <laughs> เป็นการฝึกจริงนะคะอ่ะคลิปในคืนนี้นะคะ เรามาเปิดพลังงานความรู้สึกนะคะ ระหว่างคุณกับเขากันก่อนดีกว่านะคะ คนที่มีประเด็นนะคะ หรือว่าคนที่มีคู่ แล้วมีประเด็นกันก็ได้ หรือคนที่คุณคิดถึงอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะคะ มาดูกันว่าพลังงานของคุณเป็นยังไงได้บ้าง แล้วก็พลังงานของเขาเป็นยังไงได้บ้างนะคะ แม่หมอกระต่ายขออนุญาตประกาศนิดนึงนะคะ ในตอนนี้แม่หมอกระต่ายปิดรับดูดวงส่วนตัว แบบไม่มีกำหนดนะคะ <laughs> เดี๋ยวเมื่อไหร่ที่จะเปิดรับเนี่ยจะแจ้งให้ทราบอีกทีเนื่องจากว่าแม่หมอกระต่ายอาจจะต้อง มาจริงจังกับการทำ ช่องนะคะต่างๆที่กำลังสร้างอยู่ก็เลยอาจจะไม่ได้มีเวลานะคะในการที่จะดูดวงส่วนตัวแล้วนะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านที่สนใจในการที่จะดูดวงส่วนตัวด้วยกันนะคะแม่หมอกระต่ายขออนุญาตเก็บพลังงานนิดนึงเพราะว่ายังต้องทำอีกหลายๆอย่างเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้ยังไม่เปิดรับดูดวงส่วนตัวก่อนนะคะ อาจจะไม่นานหรอกนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เปิดรับพร้อมแล้วพลังงานกลับมาแล้วเนี่ยก็จะแจ้งกันให้ทราบ ในหน้าฟีดอีกทีหนึ่งนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปดูในชุมชนหน้าฟีดของเราในช่อง YouTube แล้วก็ช่อง Facebook กันด้วยนะ เริ่มต้นที่พลังงานของคุณกันเลยดีกว่านะคะ พลังงานของคุณเป็นยังไงได้บ้าง ขออนุญาตเปิดพลังงานของคุณ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ในวันนี้ค่ะ โอ้ไพ่สวยนะคะ เป็น The Temperance นะคะ ในบางคนบางกลุ่มคุณนะคะ เกิดในลัคนาราศีธนูนะคะ หรือเป็นครูบาอาจารย์ เป็นคนที่ค่อนข้างสมดุลนะคะ สร้างสมดุลให้กับตัวเองก็ได้นะ เป็นคนที่รักษาเยียวยาผู้อื่นได้ รักษาเยียวยาตัวเองได้ด้วยนะคะ ลัคนาราศีธนู แต่คุณก็อาจจะมีอาการนอนไม่หลับนะ หลับๆตื่นๆนะคะ ในช่วงนี้กำลังเป็นช่วงของการปรับตัวอยู่ก็ได้นะคะ มีเรื่องที่จะต้องให้คิดให้ปรับ อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องการ เรื่องความรักอย่างเดียว ตัวคุณนะคะ เป็นชาวลัคนาราศีธนู ราศีกุม ลัคนาราศีธนู ราศีธาตุลมได้นะคะ ที่เห็นนะ อาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้นะคะ โอเค คุณอาจจะคิดมากนอนไม่หลับ แต่อาจจะเป็นการคิดมากกับสิ่งที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะ หรือสิ่งที่กำลังจะเป็นโอกาสเข้ามาใหม่ๆอย่างเงี้ย มันเลยทำให้คุณนะคิดมากคิดกังวลว่าคุณจะจัดการกับมันยังไง หรือว่าคุณจะรับข้อเสนอตรงนี้ดีไหมนะ เป็น Page of Pentacles มีการเริ่มต้นทำอะไรบางอย่าง หรือคุณกำลังคิดนะคะ ที่จะทำอะไร เริ่มต้นที่จะทำอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้นะ คราวนี้มาดูตัวเขาคนที่คุณมาถามหานะคะ คนที่คุณมีประเด็นหรือคนที่คุณมาถามถึงเนี่ย ตัวเขาเป็นยังไงได้บ้างนะคะ คนที่คุณมาถามถึงตัวเขาเป็นยังไงได้บ้าง เสียใจนะ เศร้าอยู่นะคะ ในตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรพลาดไปหรือทำอะไรเสียหายไปนะคะ เหมือนเขากำลังเสียดายเสียใจกับสิ่งที่หลุดมือไปนะในตอนนี้เนี่ยอยากจะขอโอกาส อยากจะเริ่มต้นนะคะ ในการที่จะสานความสัมพันธ์นั้นใหม่ อาจจะเป็นคุณหรือเปล่านะคะ ที่เป็นความสัมพันธ์ที่เขาเคยทำให้หลุดมือไป ตัวเขานะ ยังไม่กล้าทำอะไรมากหรอก พลังงานของเขาเนี่ยเป็นพลังงานของการที่อยากจะได้มิตรภาพ อยากจะคืนดีนะคะ เป็นพลังงานแบบเด็กๆ Page of Cup นะคะ ตัวคุณเองก็มีพลังงานของเพจเหมือนกัน แต่เป็นเพจที่เชื่องช้าแต่ก็ทำนะ ทำนะ แต่ทำน้อยประมาณนั้นก็ได้ พลังงานของคุณเนี่ยมีพลังงานของความหยุดนิ่งนะคะ แต่ก็สมดุล พยายามที่จะคิดแล้วก็balance ตัวเองนะคะ ส่วนในฝั่งของเขาเนี่ยมีพลังงานของการที่พูดปากไม่ตรงกับใจ ปากอาจจะบอกว่าอยากเป็นเพื่อน แต่ว่าใจนั้นเสียดายมากมายนะคะ มีพลังงานของการปิดซ่อน หลบซ่อนนะคะ ไม่บอกให้ใครรู้ หรือแอบทำอะไรอยู่ก็ได้นะ คราวนี้มาดูกันว่าตัวเขานะคะ คิดและรู้สึกกับคุณยังไงก่อนนอนคืนนี้นะคะ ตัวเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงก่อนนอนคืนนี้ค่ะ ไพ่มันจะโดนไหมเนี่ย เพราะว่าไพ่มันค่อนข้างโปไพ่ The Lover นะคะ แม่หมอกระต่ายขอปิดไว้แล้วกันเนาะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่อย่างที่บอกเลย ปากไม่ตรงกับใจหรอก ด้วยพลังงานที่ขึ้นมาเป็น Page of Cup เนี่ย คิดแค่ว่าเป็นเพื่อน เสียดายเพื่อนคนหนึ่ง คุณอาจจะถูกเขานะคะ เก็บไว้เป็น friend zone แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นแค่เพื่อน หรือไม่เคยบอกกันในเชิงความรักโรแมนติก แต่ใจลึกๆเนี่ย เป็นมากกว่านั้น คิดมากกว่านั้นนะคะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนรักของเขา ยังคิดว่าคุณเป็นคนที่เขายังอยากจะเลือกนะคะ ให้เข้ามาอยู่ในชีวิตอยู่นะ แต่ว่าด้วยอีโก้ของเขาเนี่ย มันทำให้ตัวเขานะคะ ไม่สามารถที่จะบอกความรู้สึกนั้นให้กับคุณรับรู้ได้ กับคุณเนี่ย เขาจำเป็นมากๆเลยที่จะต้องมีอีโก้ ก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะกลัวว่าคุณจะรู้ความรู้สึกภายในนะคะ หรือว่ากลัวว่าคุณจะดูถูกอย่างนี้ก็ได้นะ หรือว่าเขาเป็นคนที่มาดเข้มอ่ะ หรือเขาเป็นหัวหน้างาน เป็นหัวหน้า เป็นคนที่เติบโตกว่าคุณ เป็นครูของคุณนะคะ เป็นอาจารย์ของคุณอย่างนี้ก็ได้นะ มันเลยทำให้เขาเนี่ย ทำได้แค่แสดงออกในเรื่องของมิตรภาพ ไม่กล้าแสดงออกแบบที่ใจต้องการ เพราะใจต้องการจริงๆแล้วคุณคือ the lover เป็นคนรักนะคะ เป็นความรัก เป็นคนรัก เป็นคนที่เขาอยากจะเลือก ถ้าหนึ่งในตัวเลือกนั้นนะคะ มีคุณด้วยเนี่ย เขาเลือกคุณนะคะ แต่ว่าเขาจำเป็นที่จะต้องมีอีโก้อะ คนคนนี้ทำเหมือนไม่สนใจหรือว่าถ้าแสดงออกว่าไม่ค่อยสนใจนะ ไม่ได้เข้าหาคุณโดยตรงนะจริงๆแล้วอย่างที่บอกนะเขาแอบมองแอบส่องอยู่นะคะ เขาแอบสืบเรื่องราวของคุณอยู่ลับๆ หรือมีคนคอยสืบคุณให้เขาอยู่ก็ได้นะคะ เป็น Page of Swords นะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะ โฟกัสที่คุณนะ ในเรื่องของความสนใจนะคะ เพราะดูแล้วเนี่ย ตัวคนคนนี้ยังโฟกัสกับความเสียใจที่เกิดขึ้น คุณอาจจะบล็อก คุณอาจจะไม่ได้พูดคุยแล้วนะคะ หรือว่าคุณอาจจะไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาเสียดายนะคะ เสียดายเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ คราวนี้ก่อนนอนคืนนี้เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงบ้าง เขาคิดถึงคุณไหมคะ คนคนนี้คิดยังไงกับคุณก่อนนอนคืนนี้ วันนี้เขาคิดอะไรเกี่ยวกับตัวคุณบ้าง เรื่องของโอกาส คุณคือคุณค่า คุณคือสมบัติของเขา อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดนะ ไพ่ The World นะคะ แม้ว่าคุณกับเขาเนี่ยมีความแตกต่าง แต่ความแตกต่างนี้แหละ มันทำให้เขามองเห็นโอกาสหลาย ๆ อย่าง แล้วก็มองเห็นสิ่งที่เขาไม่คาดคิดว่าคุณจะเป็นคนที่จะนำพาสิ่งนี้เข้ามา ไพ่ The World นะคะ อยากเข้าไปอยู่โลกใบนั้นกับคุณ เขาคิดยังไงกับคุณก่อนนอนคืนนี้หรอ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ได้รับโอกาสอยู่เสมอ แล้วเขาก็อยากได้รับโอกาสนั้นจากคุณด้วยเหมือนกัน เขามองว่าถ้าเกิดว่าเขานะคะ ยังอยู่ในชีวิตของคุณ ตัวเขาเองก็คงได้เจออะไรใหม่ ๆ เหมือนที่คุณได้เจอได้สัมผัสนะ ได้ประสบพบเจออะไรประมาณนั้น คุณเป็นคนที่พอใจอะไรง่าย ๆนะคะ หรือว่าคุณเป็นคนง่าย ๆ ก็ได้เนาะ เขามองว่าคุณอะเป็นคนที่มีความสุขกับตัวเองได้ ซึ่งเขาอาจจะหนึ่งอิจฉาก็ได้นะ หรือสองเขารู้สึกว่าคุณเป็นเหมือนไอดอลอะ ที่ตัวเขาเองไม่สามารถทำได้ ตัวเขาเองต้องปั้นหน้า เป็น The Emperor ต้องทำให้คนอื่น รู้สึกเคารพนับถือ รู้สึกว่าตัวเขาเป็นคนที่มีอีโก้ มีพื้นที่เป็นของตัวเองนะคะ มีศักดิ์ศรีเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถามว่าจริงๆเขาอยากเป็นแบบนั้นไหมเขาอาจจะไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นก็ได้ แต่ด้วยสถานะทางสังคมหรือว่าในเรื่องของหน้าที่อ่ะ ตัวเขาเองต้องเป็นแบบนี้อ่ะ มันทำให้เขา ต้องเหมือนกับว่าทำให้คนอื่นเคารพเขาอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่จริงๆแล้วเขาแอบเห็นว่าคุณอะเป็นคนที่มีความสุขเนาะกับตัวเองนะคะ โดยที่ไม่ต้องสนใจสายตาคนอื่นเลยอะในขณะที่ตัวเขาเนี่ยทำอะไรก็ต้องแอบทำกลัวคนนู้นรู้ คนนี้จะเข้าใจผิดประมาณนั้น ดูเรื่องของหน้าตาแล้วก็สถานะของเขาในสังคมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะทำให้เขานะคะปลดแอกตัวเองออกมา แล้วก็เป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองเหมือนที่คุณเป็นนะ เขามองแล้วก็ชื่นชมคุณนะคะ โดยหลักๆแล้ว เขามองว่าความสัมพันธ์นี้ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันจะต้องมีการวนกลับเข้ามาอีกแน่ๆ แล้วเขาอะยังไม่ยอมจบมันง่ายๆหรอก การที่จบไปในตอนนี้เนี่ย มันหมายความว่าตัวคุณกับตัวเขาเนี่ย แค่ห่างกันไปในสักระยะหนึ่ง แล้วเดี๋ยวอีกสักหน่อย มันจะต้องรื้อฟื้นขึ้นมาได้ เขาอาจจะมองว่าคุณเป็นเหมือนเนื้อคู่ก็ได้เนาะที่ยังไงก็จะไม่จบกันไปนะคะไพ่พลังงานที่เป็นความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ย เป็นไพ่ The Lover นะคะ คนคนนี้เนี่ย ไม่ตายก็ขอได้เจอคุณอีกสักครั้งหนึ่งอะประมาณนั้นเลยนะคะ ยังไงก็ขอให้ได้เจอรอโอกาสอยู่นะ แล้วก็ต่อให้คุณกับเขาเนี่ยอยู่กันคนละที่แตกต่างกันเท่าไหร่นะคนคนนี้ยังมองว่าตัวคุณกับตัวเขายังสามารถปรับจูนเข้าหากันได้นะคะ รอการเริ่มต้นใหม่ รอการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เขาอยากบอกอะไรกับคุณในคืนนี้ก่อนนอนคะ คุณคือบ้าน คุณคือคนรักนะคะ เขายังมั่นคงกับคุณอยู่เสมอนะคะ เขามองว่าคุณเป็นเหมือนเนื้อคู่ twin flame อะ เป็นคนที่เขาจบไม่ได้ และมันก็เซอร์ไพรส์เขามากๆนะคะ ในตอนนี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องจบกันไปก่อน จบในหน้าที่นี้คือจบในสถานการณ์ ตัวเขาเองยังไม่ได้จบนะ เพราะเขายังเสียดายอยู่ ยังอยากเริ่มต้นรอโอกาสนะคะ รอเวลาแล้วก็ขอให้มีโอกาสนี้กลับมากับคุณอีกครั้งหนึ่งอะ คนคนนี้ คิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้ที่มีกับคุณคะ เขายังคิดทบทวนเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าตัวเขาเนี่ย สามารถที่จะทิ้งอะไรได้บ้างไหมในชีวิต เพื่อที่จะให้มีคุณอยู่ในนี้ หรือเขากำลังคำนวณอยู่ก็ได้นะคะว่า ถ้าเขามีคุณเขาจะต้องสูญเสียอะไร แล้วมันคุ้มกันไหม หรือการที่เขาสูญเสียอะไรไปบางอย่าง กับการที่ไม่มีคุณเนี่ย อันไหนคุ้มค่ากว่ากัน คนคนนี้กำลังคิดทบทวนในเรื่องของ การได้เสียในความสัมพันธ์นะคะ อย่างที่บอกคือเขาเป็นตำแหน่ง The Emperor เนาะเขาอาจจะมีหน้าที่การงานที่ดีหรือว่าเขาอาจจะต้องเสียสละอะไรบางอย่างหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าต้องเลือกคุณ ไม่ว่าจะตำแหน่ง ไม่ว่าจะเรื่องเงินทองนะคะ ความพอใจในชีวิตหรือแม้กระทั่งความโสด มันเลยทำให้เขาเนี่ยต้องคิดแล้วก็คำนวณนะ พอพูดถึงความสัมพันธ์กับคุณเนี่ย เขาต้องคิดเยอะๆนะคะ คิดเยอะแต่ก็อยากได้นั่นแหละ ไพ่ King of Wands เสน่ห์คุณเหลือล้นอะ คุณทำให้ The Emperor ที่ไม่พูดไม่จาไม่ยิ้มนะคะ เป็นคนที่หลงรักใครสักคนได้จริงๆอะแล้วก็อยากจะเข้าไปอยู่ใกล้เสน่ห์ของคุณดึงดูดเขานะคะ แล้วเขาก็รู้แหละว่าเขาน่ะจะจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจนะคะ แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้เขายังตัดสินใจไม่ได้แค่นั้นเองนะ เขาจะทำยังไงต่อไปในความสัมพันธ์นี้ เขาจะทำอะไรยังไงต่อไปในความสัมพันธ์นี้คะ โอ้โห ทำอะไรก็ได้ ตามความรู้สึกที่เขามี แล้วมันสุข มันทำให้เขาสุขใจ คนคนนี้จะทำ เขาสุดท้ายท้ายที่สุดอะมองว่าคนคนนี้เขาจะเลือกทำในสิ่งที่เขาต้องการอะ เพราะว่าเรื่องของความรู้สึกแล้วก็ความรักที่มันเอ่อล้นอะมันเรียกร้องให้เขาต้องทำอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อความสุข แล้วเขาจะยอมเป็นทำตัวเป็นเด็กๆอะ เพื่อที่จะได้ในสิ่งที่เขาอยากจะได้นะ ก็รอดูแล้วกันเนาะว่าเขาจะทำอะไรนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ณ ตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกกับคุณยังไงนะคะ ด้วยไพ่ ข้อความ เขาอยากบอกอะไรกับคุณก่อนนอนคืนนี้ค่ะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณก่อนนอนคืนนี้ You and I were too young คุณกับเขาเนี่ยยังเด็กกันมากๆเลยในตอนนั้นที่รู้จักกันเนาะ แต่ตอนนี้อาจจะรู้สึกได้แล้วนะคะ คิดได้แล้วนะ หรือเขาอาจจะหมายถึงตัวเขาเองก็ได้ ว่าเขาเนี่ยยังเด็กอยู่มากเลยนะคะ หรือณตอนนี้คุณกับเขาอาจจะยังเด็กกันทั้งคู่ก็ได้นะคะ I feel you are even though we are apart นะคะ เขายังรู้สึกถึงคุณได้แม้ว่าคุณกับเขาเนี่ยจะแยกย้ายกันไปนะคะ I remember every detail of that day นะคะ เขายังจำในทุกรายละเอียดของวันนั้นได้ ไม่รู้วันไหนนะ แต่เขาจำรายละเอียดมันได้ในทุกตอนเลยนะคะ So many things remind me of you นะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยที่เตือนใจเขานะคะ เกี่ยวกับตัวคุณ เหมือนเขาคิดถึงเรื่องคุณอยู่ตลอดเวลานะ We will be together again เห็นไหมเหมือนไพ่ใบนี้ที่บอกว่ามันยังไม่จบ เขาพูดเลยว่าคุณกับเขาจะต้องกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่ง We will be together again นะคะ I look for you everywhere นะคะ เขามองหาคุณในทุกที่ที่เขาไป หรือทุกๆที่ที่เขาเคยไปกับคุณ I want to feel that way again นะคะ อยากจะรู้สึกแบบนั้นอีกครั้งหนึ่ง แบบที่ every detail อะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ ไปอะไรกัน I want to tell you how I feel อยากบอกคุณเหลือเกินว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ I know I was a distraction from your pain. เขารู้ว่าเขานี่แหละที่ทำให้คุณเนี่ยต้องสูญเสียอะไรทุกๆอย่างนะคะ แล้วก็ความเจ็บปวดของคุณนะคะทำให้คุณนะไม่สามารถโฟกัสอะไรได้ หรือตัวเขาเองนั่นแหละ ที่อาจจะไม่ได้โฟกัสอะไรได้ดีเท่าไหร่ เพราะความเจ็บปวดมันดึงเข้าไปนะคะ ความเจ็บปวดรบกวนอยู่เสมอนะคะ I wish I could take back my word นะคะ เขาหวังเอาไว้ว่าเขาน่ะจะเอาคำพูดนั้นกลับคืนมาได้ ไม่รู้ว่าเขาเคยพูดอะไรให้คุณเสียใจ หรือว่าคำพูดอะไรที่เขาเคยปฏิเสธคุณไปหรือเปล่า ณ วันนี้เขาเสียใจนะ คำพูดของเขาหรือว่าสิ่งที่เขาเคยทำหรือสิ่งที่เขาโกหกตัวเอง ปากบอกไม่ชอบ ปากบอกไม่ได้รักนะ แต่ใจลึกๆแล้วเนี่ย รักมากรักมายชอบคุณจะตายนะคะ เขาอยากจะเอาคำพูดนั้นกลับคืนมา แล้วก็มันจะมีบางอย่างที่จะทำให้เขาอะ take action ก็คือความรู้สึกของเขานั่นแหละ ที่มันมีจนล้นให้กับคุณแล้วนะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว Good night ค่ะ